ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้ผมลุงพันธ์ครับผมมาหาไอ้มดแดงครับผมเนาะ วันนี้ผมจะมาหาไอ้มดแดงครับผมจะได้บัดได้ครับผมเนาะเราไปหา มดแดงครับจะมีแบบนี้เดี๋ยวเราไปรุ่นด้วยกันครับผมเนาะครับ ครับ จะมีบะหมี่ครับผมเนาะไปหาไข่มดแดงครับ นี่ครับผมเจอนี่หนึ่งลังครับผมเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามารุ่นครับผมเนาะ ครับ โอ้ยมีหลายลังครับผมเนาะมีหลายลังครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับมันจะมีไข่บะหมี่ครับเนาะ เรามาลุ้นกันครับผม ตรงนี้มีครับผมเนาะเดี๋ยวลองหาครับผมมันก็สูงหน่อยครับ วันนี้มาคนเดียวครับแบบมีไฟกำกล้องครับผมเนาะ นี่ฮะ เอาลังนี้ก่อนครับผมโอ้ยสูงครับผมเนาะ นี่ฮะ มันสูงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเนาะมันจะมีแบบนี้ฮะ โอ้ ครับเอาไปพอครับผมจะมีไข่แบบนี้ครับผมเนาะตอนนี้ลงมาแล้วครับ โอ้ย ครับโอ้ยแม่ทั้งนั้นครับผมเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวมาเทพอก่อนครับ โอ้ มานอยู่ครับมานอยู่ฮะมานอยู่มานอยู่ นี่ฮะ แม่มันหลายเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ฮะ มันโยมันโย โอ้ยได้หลายครับได้หลายอยู่ได้หลายฮะ นี่วันนี้หมานครับวันนี้หมานอุ้ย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  อุ้ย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  อ้าวนี่ครับผมได้เนี่ย แม่ยังมาหมดเลยฮะ เนาะ มดแดงมดแดง ตอนนี้เป็นหน้ามดแดงครับผมเนาะอุ้ยอุ้ย โอ้ย นี่ครับผมได้หลายโยครับผมมันครับผมเนาะจะไปพอคนอื่นครับผมเนาะ นี่ครับผมเอาแม่มันออกแล้วครับผมเนาะนี่ฮะ โอ้หมานอยู่ครับผมวันนี้หมานอยู่นะฮะครับผมเนาะ หมานอยู่ครับ มดแดงเดี๋ยวพอลังต่อไปครับผมเนาะพอลังต่อไป โอ้ยได้หลายครับผมเนาะได้หลายครับผม เดี๋ยวพอลังต่อไปครับเนาะ อ้าว โอ้ยเดี๋ยวพอ จะมีหรือเปล่าเนาะครับเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อมีบนรังหนึ่งครับเนาะ สวะหากิน ครับ มีบนนี่แหมลังครับผมเนาะ โอ้ย ข้างบนครับผมเนาะ ครับ มีไข่ มีไข่ มาลุ้นกันครับผมเนาะ โอ้ โอ้ย โอ้ย วังนี้บ่มีครับผม บ่มีเลยฮะ โอ้ย บ่มีครับ ลังนี้ฟาวครับผมเนาะ ฟาว บ่มีฮะ โอ้ย ไม่มีเลย ลังนี้บ่มีฮะ มดแดง มดแดง ไม่มีเลย ไปลุ้นกันต่อครับผมเนาะ ไปลุ้น ไปลุ้น ต้องลุ้น ต้องลุ้น โอ้ย จะมีครับหรือเปล่าไม่รู้เนาะ คนก็หากินหลายครับผม หลายครับ คนก็หามดแดงหลายอยู่ นี่ก็บ่มี โอ้ย แต่ข้างบนก็สูงครับผม เอาบ่ได้ครับผมเนาะ เอาบ่ได้ครับ มันสูงครับ มีแต่ที่สูงๆ ร้อนๆ ครับ สำหรับไอ้วันนี้ครับผม มื้อนี้ก็ได้มาหามดแดงครับผม ก็ได้ก็พอกินครับผมเนาะ ได้พอกินครับนะฮะ คนก็หากันหลายครับผมเนาะ คนก็หากันหลายครับผมเนาะ มันก็มีคนหากันทุกวันครับผม แต่ผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับผมเนาะ นะฮะ ได้ประมาณนี้ครับผม ก็พอกินครับ หมานอยู่ครับผม พอกินอยู่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ คลิปหน้ามาปะกันใหม่ครับผม มาปะกันใหม่ครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ครับผม กลับบ้านเรา